ดูตรงแมนน่ะ
โอเค
เห็นแมนใช่ไหม อืม
นี่เนี่ยมันนี่ นี่
พอต้นจะลงเมื่อไหร่เนี่ย
หรือให้บินมันลงด้วยองศาก่อนนี่แม่นบินไปก่อน
อืม
อ้าว mark ใหม่ mark ใหม่
หนึ่ง สองไปแล้ว
ไหนพ่อต้น
เดี๋ยวต้นมันจะถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
พอ หน้าพ่อต้น
อืม
พอต้นลงพลาดลงผิดเอ้าขอโทษพอต้น ไม่เอาตรงนี้คนเยอะ ตรงนี้ดีกว่านี่ นี่แหละ
พ่อต้นหนูกำลังมา
หนูไปทำหนูต้องตามพ่อต้นมาหนูไปคนเดียวทำไม
ก็พ่อต้นไม่รอหนูอ่ะ
หนูกด follow พ่อต้นติดตามแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราจะไปนี่โอ้ยเดี๋ยวพ่อต้นต้องรีบไปหากัปตันอีกนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพ่อต้นเก็บของก่อนนะ
นู่นนู่นไงแบบ
เอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะเธอ
หนูอยากให้แม่หมิวเล่นนะแต่หนูกลัวแม่หมิวเล่นไม่เป็น
<laughs>
ใครเล่นนี่
อันนี้หนูเล่น
มันไม่ใช่บอทนะกัปตันมันเป็นคนจริงๆนะ
ใช่รู้หนูรู้
นั่นไงพ่อต้น
เออนี่แหละเรามาเจอกันแล้วนี่
ตาโป้อยู่นะ
โอเคแป๊บเก็บปืนก่อนอุ้ย
มีก่อนไหมมีก่อนพ่อต้นไหม
ไม่มี
พ่อต้นมีก่อนไม่หมวกนะเรายิงฟรีโดนยิงฟรีตายฟรีเลยนะเนี่ย
เจอกระสุน
ก็เจ็บฟรีไง
บ้านมีหนึ่งชั้น
ก็คือพวกเราเนี่ยโดนเจ็บเรียบเลยเนี่ย
พ่อต้นหนูเจอชุดเกราะหนึ่งด้วย
มีให้พ่อต้นมันมีกี่อันให้พ่อต้นนะ
เจอกระเป๋าด้วยแป๊บเก็บกระเป๋าก่อน
กระเป๋ามีแล้ว เรียวไหน นั่น ใครยิง
หนู
เดี๋ยวแล้วพ่อต้นไม่มีหมวกมีกี่พ่อต้นกับนกพ่อไม่มีหมวกนะต้องหาหมวกให้พ่อต้นนะ
พ่อต้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับตันนี่แหละ
หนูได้ปืนยาวด้วย
นั่นนะเขาอยู่บ้านหลังนั้น
พ่อต้นได้แค่หมวกกันแหละมีหมวกไหมหมวกกันกระสุนน่ะ พ่อต้นไม่มีหมวกนะพ่อต้นโดนยิงนัดเดียวพ่อต้นก็น็อกแล้วเนี่ย นั่นใครยิงโอ้โหมาแต่ไกลเลย
Marked a location.
บอ
กับ
จะเอา
ต้น
ตันไป
ตันมันไปยิงกับต้นเหรอ
Marked a location.
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่บอต้น
ไม่มันยิงคนเดียวกันไม่ได้
อืม
อันนั้นเป็นผู้
มันยิงทีม
อันนั้นเป็นไอ้ผู้หญิงไอ้หญิง เฮ้ย ใครวะ
ไม่ได้กัปตันไปเก็บให้พ่อต้นหน่อยเร็ว พ่อต้นไม่ไหวนะเนี่ยมันไม่มีหมวกโดนมีแต่เจ็บกับเจ็บนะเนี่ย
เมื่อกี้ใครยิงมา
เลือดลดไปครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้ ข้างบนข้างบน กัปตันดูแมปน่ะเห็นไหมแมปมันมีคนเข้ามา พ่อต้นเนี่ย กัปตันมีหมวกไหม
ไม่รู้
โอ้โหแต่ละตัวมันแต่เจ็บยิงแต่ละดอกเดี๋ยวก่อนหนีก่อน
เจอแล้ว
<laughs>
ใช่หนูก็เก็บแอบบ้าน
ตอนมันใส่หมวกแล้ว
นี่ ได้ก่อนแล้ว
เฮ้ยขอ
เอาหมวกให้พ่อต้นนี่พ่อต้นจะไปยิงมันนี่
โอเคแป๊บนึง
ไม่หนูใส่ไว้ก่อนพ่อต้นหาหมวกมัน
เดี๋ยวหาให้
ออกไปคือโดนเลยเนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นเขาเล่น มันมีคนมาทันเดี๋ยวก่อนเขาจะยิง กับตันออกไปก่อนเดี๋ยวพ่อต้นช่วย
เธอ
โอ้
เออตาย ไอ้งู
เนี่ยเขามีหมวกไง
เขาตายหรือเราตาย
มาหมวกเขาดิ
นี่หมวกไหม
เออตายแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้ตูนเหม็น
บอกแล้วว่า
อืม
อันนี้มี
มีคน
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ยวิ่งหนี
เราไปทิ้งมาต้นได้ไงอะ
วิ่งจะตาย
เดี๋ยว
เอานี่ไงนี่ไงใครมาใครมาใครมาไอ้นี่มายิงมันยิงมันยิงมันเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่ผิด เกมมาก่อน เฮ้ยใครวะ
โอเคเราเก็บไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงเราเก็บไปหมดแล้วตัน
เกือบเลย
หมดตี้แล้วเราเก็บของไว้ก่อนสบายใจไปก่อน หมวกนี่ไงพ่อต้นได้หมวกแล้วมา
แป๊บนึงหนูจะตาย
ไม่ตายหรอก เติมพลังไว้ก่อนเติมเอาอันนี้เอาพยาบาลไหมมีพยาบาลไหม
ไม่มีอ่ะ ในพ่อต้นน่ะในพ่อต้น
พ่อต้นเก็บของอยู่มันมีตี้หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราในที่พ่อต้นบอกว่ามันจะมีคนลงไง พยาบาล กินเป๊ปซี่กับตันกินเป๊ปซี่ให้เลือดมันเต็มหลอดไว้ก่อนดิ
แป๊บหนูมีที่รักษา
อย่าเพิ่งไปห้าวอย่าเพิ่งไปโอ้ยเนาะ
ก็ได้ฟังก็ได้มาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพอต้องไปหาพาไปหาไอ้ดอกเก็บของใช่ไหมเอาเราฟาร์มของไว้ก่อนตอนนี้มันต้นเกมเราจะเพิ่งไปรีบ พอต้นเล่นไปก่อนกับตันนะ
เราต้องอยู่ในวงกลมสีขาวนะ
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่แล้วไปมาพอต้นพาไปบูมา
ป
ของฟูแล้ว
มาพร้อมเลย จะไปที่อื่น
เดินไปไหนนะ
เอาผมแป๊บนึง
ได้ยินเสียง
เอาอยู่หน่อย มาแล้ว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 
นู่นนู่นสองคน
อืมอืมอืมเฮ้ยรันแรงแล้วรันแรงแล้ว
เป็นไง
อืมเกือบตายนะ
ปืนหนูโหดนะอย่าบอก เจอ ไม่เจออะไรเด็ก เออเสร็จแล้ว
ไปดูไม่มีดูด้วยเหรอ
อืมก็นั่งดูอยู่เนี่ย
หัวต้นมี
ยิงดาบคุณต้นเลย เราสามารถยิงกันเองได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ให้ตันพอเล็งหำเธอ
กัปตันมันต้องมี M4 นะนี่เรามี M4 นี่ปืนมันจะแรงนะ
airdrop มา
เราไม่สน airdrop ต้นไม่สน airdrop นะ
ไม่เต็น
อืมนี่นี่นี่มีเครื่องบินมาส่งแล้ว มาส่งคนแล้วเราสามารถยิงเครื่องบินให้มันตกได้ไหม
ไหน airdrop ลงตรงไหนกัปตัน
airdrop มันอยู่ไหนไม่รู้ เหมือนเห็น
มาไม่หยุดวิดีโอก่อนเดี๋ยวมันยังไม่มีคนมา